เป็นไงบ้างมึง
แม่มึงโอเคใช่ปะ
น่าเศร้าเชียวมึงนะ เฮ้ยพวกมึงให้กำลังใจเพื่อนหน่อย ส่งพลังหน่อยมาอืมมารวมพลังหน่อยมา
มามามา สู้ๆนะมึง
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปมึง
ไม่เป็นไรหรอกนะมึง
ทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
อะไรวะ
ไอ้วาทีมันวาดให้อ่ะ
อืม วันเกิดมึงเหรอ
แล้วมันวาดให้มึงทำไม
ถามวาทีเองแล้วกัน
มองเหี้ยอะไรกันวะ พวกมึงให้ไม้ทีไปพักได้แล้ว วันนี้มันเหนื่อยแล้ว
งั้นกูไปอาบน้ำกันแล้วกันนะ
อืมพักผ่อนมึง ไอ้วาทีเป็นห่วงคนอื่นเป็นด้วยเหรอวะ
ได้ยินเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอเคลียร์คีย์แป๊บนึง
ไปดิไปดิไปดิ
มากลางดิเอาเร็วเร็วเลย
ไปบวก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 เลย
มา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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ถอยดิเข้าดิเข้า
เฮ้ยแป๊บนึงเลือดจะหมด
เข้าเลยเข้าเลย
พวกมึง ไอ้ทีเล็กมันยังไม่กลับเหรอ
เอ้ทีเล็กมันกลับบ้านต่างจังหวัดอ่ะคืนนี้มันคงไม่กลับ
บวกเลยบวกเลย
เอายัง
ไปดิไปดิมามาลองมา
เข้านะ
กลางกลางก่อนกลางก่อน
สวัสดีครับพ่อทีเล็ก
วาที กูไม่ได้พาพ่อกูมา
อะไรของมึงวะ
กูพาพ่อมึงมาด้วย
ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอ บ่อยๆ